พี่จะเลิกเล่นฟุตซอลแล้วเหรอครับ
ใช่ครับจะเลิกแล้วครับ
พี่วางแผนชีวิตหลังค้าแข้งยังไงบ้างครับ
คือตอนนี้ผมก็อยากจะเป็นผู้ให้บ้างครับ
สวัสดีครับ วันนี้นะครับผมมีนัดสัมภาษณ์พิเศษกับนักกีฬาฟุตซอลทีมชาติไทยนะครับเจ้าของฉายาพ่อมดฟุตซอลเขาก็คือเทพอาร์มศุภวุฒิเถื่อนกลางนั่นเองครับผม และการสัมภาษณ์ในวันนี้นะครับผมเราจะไม่พูดคุยเกี่ยวกับเรื่องฟุตซอลเลยนะฮะ เพราะผมได้ยินมาว่าเทพอาร์มเขามีโปรเจกต์นอกเหนือจากการเป็นนักกีฬาฟุตซอลอีกนะครับผม และจะเป็นยังไงนั้นเราไปคุยกับเขากันเลยดีกว่าครับ ตอนนี้เรามาอยู่กับเทพอาร์มแล้วนะครับผมสวัสดีครับพี่อาร์ม
สวัสดีครับ
ผมได้ข่าวมาว่าแหล่งข่าวของผมเนี่ยเชื่อถือได้แน่นอนพี่จะเลิกเล่นฟุตซอลแล้วเหรอครับ
ใช่ครับจะเลิกแล้วครับ
ทำไมอะพี่เลิกไวจังอะ
โอ้ก็ต้องเลิกดิใครจะเล่นแค่ห้าหกปีก็ต้องเลิกแล้วครับใครจะเล่นถึงห้าหกสิบปีครับก็แค่ห้าหกปีก็ก็พอแล้วครับ
อืม
แต่ตอนนี้ก็ยังรับใช้ทีมชาติอยู่ครับก็ก็ตอนนี้ก็ซ้อมทีมชาติอยู่แล้วก็อีกเดือนหน้าเนี่ยก็จะแข่งขันรายการชิงแชมป์เอเชียครับเพื่อมีโควต้าไป ฟุตซอลโลกครับ
โอ้โหผมตกใจมาเลยครับพี่คือแล้วอย่างเงี้ย หลังจากพี่อำลาทีมชาติแล้ว พี่วางแผนชีวิตหลังค้าแข้งยังไงบ้างครับ
ก็ ถามว่าวางแผนยังไงครับตอนนี้ก็มองเป็นเรื่องของธุรกิจอะครับว่าเราจะต่อยอดยังไงแล้วว่าเราจะทำอะไรครับแล้วก็มีเรื่องโค้ชด้วยครับก็คือเราก็อยากไปเรียนโค้ชแล้วก็อยากมาพัฒนาเด็กๆที่อนาคตต่อไปให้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 เป็นเลิศอะครับจากประสบการณ์ของผมที่ผมเคยได้เป็นผู้รับมาครับ
ครับ
คือตอนนี้ผมก็อยากจะเป็นผู้ให้บ้างครับ
แล้วโอกาสที่พี่อาร์มเคยได้รับมานี่ มันเป็นยังไงอะครับ
โอกาสที่ผมได้รับเมื่อก่อนครับคือผมก็เป็นเด็กบ้านนอกคนหนึ่งครับที่อยู่จังหวัดราชบุรีครับแล้ววันหนึ่งผมได้โอกาสผมได้รับโอกาสขึ้นมาอย่างเงี้ยแล้วทำให้ผมประสบความสำเร็จผมก็เลยอยากจะมอบโอกาสตรงนี้ให้กับน้องๆที่ที่อยู่ตามต่างจังหวัดให้เขา ได้ประสบความสำเร็จเหมือนผมอะครับ ทั้งทั้งในเรื่องของอุปกรณ์กีฬาเรื่องต่างๆอะที่ผมจะไปพัฒนาตรงนั้นนะครับ
แล้วพี่อาร์มจะมีส่วนร่วมในการมอบโอกาสให้กับเด็กๆยังไงได้บ้างนะครับ
ส่วนตัวผมก็อาจจะไปมอบ อุปกรณ์กีฬาให้กับน้องๆตามต่างจังหวัดนะครับแล้วก็อาจจะสอนเรื่องของเทคนิคและแท็กติกต่างๆที่ผม จากประสบการณ์ของผมที่เรียนรู้จากโค้ชต่างๆหรือว่าเรื่องในสนามเนี่ยก็จะไปถ่ายทอดให้กับน้องๆเยาวชนเหล่านี้ครับ
แล้วคือพี่อาร์มทำโปรเจกต์นี้คนเดียวเหรอครับ
เปล่าครับพี่ก็ ทำร่วมกับ Limited Thailand นะครับก็พี่เห็นโครงการนี้ครับ มา We Give and We Get นะครับก็คือเป็นเป็นโครงการที่เป็นผู้ให้ครับผมคือเราก็ ได้ได้เห็นโครงการนี้ก็รู้สึกว่า เราชอบครับเพราะว่ามันเป็นมันมันมันตรงคอนเซปต์ที่ที่เราต้องการอยู่แล้วครับก็เลย ไปจับมือและร่วมกันทำโครงการนี้ขึ้นมาครับ
แล้วโครงการ We Give as We Get นี่มันเป็นยังไงล่ะครับ
ครับก็เป็นโครงการที่มอบโอกาสให้กับเด็กๆครับแล้วก็เป็น สร้างแรงบันดาลใจให้กับเด็กๆให้กับคนชาวแบบเหมือนแบบว่าอยู่ทุรกันดารที่เขาไม่มีโอกาสนะครับก็คือเราอยากจะไป เจาะตรงนั้นแล้วไปแหล่งตรงนั้นเพื่อให้น้องๆเหล่านั้นอ่ะคือได้มีอาชีพแล้วก็ประสบความสำเร็จครับ
เห็นว่าก่อนหน้านี้ได้ไปทำกิจกรรมกับน้องๆที่อำเภอสอยดาวจังหวัดจันทบุรีมาอ่าพี่ช่วยเล่าให้ฟังหน่อยได้ไหมครับ
คือต้องบอกงี้ก่อนเลยครับคือวันนั้นอ่ะพี่เบียร์โทรมาพี่เบียร์เจ้าของ Limited Thailand เนี่ยโทรมาหาผมแล้วก็เหมือนแบบชักชวนผมให้ไป
ครับ ครับ
โครงการนี้
อ่า
ผมก็ตอบทันทีเลยว่าผมไปครับคือผมอยากไป มอบของเหล่านี้แล้วก็ไปสร้างแรงบันดาลใจให้กับน้องๆ กลุ่มนี้ครับ
ครับ
เพราะว่าสิ่งที่ผมไปมาผมก็รู้สึกดีใจนะครับเพราะว่าน้องๆเหล่านี้คือเขามีโอกาสน้อยมากอ่ะที่จะมีคนเนี่ยไปจัดกิจกรรมดีๆแบบนี้เวลาเราไปเห็นน้องๆทำกิจกรรมเนี่ยเขา เขาเต็มที่มากและเขารู้เขาเขาไม่เขาไม่ทำให้เวลาตรงนี้เสียไปครับคือเขาเต็มที่ทุกครั้งในการเล่นอะไรเงี้ยครับ
ครับ
ก็เลยรู้สึกว่าน้องๆเหล่านี้คือเขาตั้งใจจริงๆแล้วก็เขาอยาก จะประสบความสำเร็จในชีวิตนะครับ
ช่วยเล่าให้ฟังหน่อยได้ไหมครับว่าตอนไปถึงแล้วอ่าเป็นยังไงบ้าง
ตอนไปถึงเนี่ยเราก็มีเซอร์ไพรส์กันนิดนึงก็คือ ทางทีมงานทาง Limited เนี่ยเขาก็ทำมัสคอตขึ้นมาครับให้ผมใส่ทีเนี้ยผมก็ใส่ไปแล้วก็เหมือนแบบว่าเดินลงจากรถอะไรอย่างเงี้ย
อ่า หน้ามืดเลย
โอ้โหหน้ามืดเลยครับแล้วก็ร้อนด้วยเพราะว่าตอนนั้นอากาศร้อนมากครับที่จันทบุรีครับแต่ก็ยอมเหนื่อยเพื่อเพื่อน้องๆครับเพื่อเราจะไปเซอร์ไพรส์เขาอะไรอย่างเงี้ยครับจนกระทั่งแบบพอถอดหมวกออกมาเนี่ย
<laughs> ไม่ใช่ ครับ
น้องๆตกใจกันหมดทุกคนไม่ว่าจะเป็นน้องๆผู้ปกครองคือแบบ คือคนที่นั่นอ่ะคือเขาไม่ได้โอกาสแบบเหมือนแบบนักกีฬาฟุตซอลทีมชาติเนี่ยไปเจอตัวใช่ครับ
ไปเจอตัวแบบเป็นๆเลยอ่า
ก็น้องๆก็ดีใจผมนี่เซ็นมือแทบหงิกเลยเซ็นแบบคือคือเซ็นเยอะมากครับทั้งรองเท้าทั้งรองเท้าสองคู่เอ้ยสองข้างรองเท้าสองข้างแล้วก็ทั้งเสื้อบางทีน้องไปเอาเสื้อ ทั้งหากมาให้เซ็นอะไรเงี้ยแม้กระทั่งที่ผมประทับใจที่สุดเลยรองเท้าแตะตาช้างดาวเนี่ยซึ่งผมแบบไม่เคยเซ็นที่ไหนมาก่อนนะ
อ่า
คือเพิ่งเซ็นที่นี่ที่แรกครับขนาดตาช้างดาวก็ยังให้เซ็นเลยครับก็รู้สึกประทับใจครับ
ก็ทำให้พี่แบบชื่นใจไงใช่ไหมครับ
ใช่ครับชื่นใจครับรู้สึกทำให้แบบเราแบบ โหแบบ หัวแบบหัวใจแบบ
ใจฟูใจฟูใจฟูอ๋อ
ฟูอะครับหัวใจฟูครับผม
เด็กๆนี่ขาดแคลนกันเยอะมากเลยทั่วประเทศเลยแล้วพี่จะช่วยยังไงอ่ะผมยังนึกไม่ออกเลยอะ
โอ้โหก็พี่ก็ไม่ได้เป็นคนร่ำรวยอะไรมากมายครับแต่ก็ พี่ก็ได้มี โครงการแล้วก็ไปปรึกษากับทาง Limited Thailand นะครับ ว่าจะ ทำเสื้อผลิตแบบเสื้อคอลเลกชันของพี่เองเนี่ย
ครับ
วางขายไหมอะไรเงี้ยก็จะเอารายได้ส่วนหนึ่งเนี่ยมาสมทบทุนแล้วก็มาช่วยเหลือกับโครงการนี้ครับ
พูดแล้วผมอยากเห็นคอลเลกชันเลยอ่ะพี่มีเอามาด้วยไหมคือผมอยากเห็น
มี มีครับมีครับมีเอามาครับนี่เลยครับ อย่างนี้ครับจะเป็นกล่อง
อ่า
ได้เดี๋ยวผมเปิดให้ดูครับ นี่ครับ
เฮ้ย
อันนี้ครับอันนี้ก็คือเสื้อของผมเองครับที่ผมเป็นคน ออกแบบเองแล้วก็ เป็นคนที่คิดเรื่องสีทุกๆอย่างครับในในเนื้อผ้าด้วยครับส่วนเนื้อผ้าเนี่ยครับผมก็เป็นคนเลือกเองครับเพราะว่าผมรู้ดีครับว่าการเนื้อผ้าตรงนี้คือผมต้องใช้แบบไหนเพราะผมเป็นนักกีฬาอะไรครับผมก็รู้สึกว่าที่สิ่งที่ผมเลือกมาเนี่ยเนื้อผ้าเนี่ยมันตอบโจทย์สำหรับตัวผมมากครับ
อ่า
เสื้อนี้จะเป็นเป็นแบรนด์ เอส ที ไนน์ ครับ
เอสที ไนน์นะฮะ
ครับ X กับ Limited Thailand นะครับตัว S เนี่ยก็คือเป็นชื่อของผมครับคำว่าศุภวุฒิครับส่วนตัว T ก็คือนามสกุลของผมครับเถื่อนกลางครับ
ครับ ครับ อ่าเถื่อนกลาง
ส่วนเลขเก้าคือเป็นเลขที่ผมใส่เล่นในสนามอะไรครับไม่ว่าจะเป็นทีมชาติหรือสโมสรนะครับส่วนสีเนี่ยสีม่วงเนี่ยคือเป็นสีวันเกิดของผมที่ผมรู้สึกว่าสีเนี้ยเป็นสีสีนำโชคของผมใช่ครับ
นำโชคหรือเปล่าอืม
ครับผมก็เลยตัวนี้ครับ
สวยนะเนี่ยผมว่า
ใช่
ถ้าคุณผู้ชมหรือผมเนี่ยอยากมีส่วนร่วมกับโครงการเนี้ยผมจะได้อะไรบ้างครับ
อ๋อก็จะได้ทั้งหมดเป็น gift set เลยครับมีกล่องด้วยครับมีทั้งกล่องแล้วก็มีเสื้อแล้วก็จะเป็นกางเกงนะครับเป็นกางเกงที่เข้ากับชุดนะครับ
อ่า
อ่าพอกางเกงไม่พอก็จะมีครับนึงนะครับ ก็จะมีกระเป๋าสะพายด้วย
อ๋อกระเป๋าสะพายกระเป๋าเป้
ใช่ใช่ครับผมทีนี้ก็ครบเซตเลยครับเวลาไปเตะบอลหรือไปออกกำลังกายเราก็จะมีทั้งเสื้อทั้งกางเกงแล้วก็กระเป๋าใส่ไปใช่ครับผม
ครบเซตเลย ครบเซตเลยทีเดียว
มีทั้งเสื้อกีฬาแล้วครับแล้วก็จะมีเสื้อที่ผมใส่อยู่ครับ
อ๋อตัวนี้
ใช่ครับเป็นเสื้อ LifeWear ครับสามารถ ใส่ไปเดินห้างก็ได้ไปพะ
ไปโอเคเหมือนโอเค
ไปเที่ยวกับแฟนก็ได้อะไรเงี้ยหรือ
นึกออกนึกออก
หรือจะไปไหนก็ได้ครับคือ
แล้วมีมีมีสีอะไรบ้างครับเนี่ย
ก็จะมีสีขาวและสีดำครับที่เราจะวางจำหน่ายด้วยกันครับ
อ่าสุดท้ายนี้ผมอยากให้พี่อาร์มฝากหน่อยแล้วกันนะครับว่า ถ้าใครอยากเข้าร่วมโครงการนี้จะต้องทำยังไงครับ
ใครที่จะสนับสนุนโครงการนี้ครับก็สามารถซื้อเสื้อคอลเลกชันของผมได้เลยครับมาร่วมเป็นผู้ให้กันนะครับผมว่าการให้ครับจะสำคัญกว่าการรับแน่นอนครับ
ต้องขอขอบคุณพี่อาร์มมากๆครับที่สละเวลาซ้อมมาพูดคุยกับพวกเรานะครับผมส่วนครั้งหน้าโครงการนี้เราจะไปที่ไหนฝากติดตามกันด้วยนะครับส่วนวันนี้พวกเราสองคนลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
ครับ ครับ